เทให้มันเด็กๆมันดูหน่อยเฮ้ยนี่เราเดินไปซื้อซุปเปอร์ง่ายกว่าไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวเว้ย
โอ้ยเปิดชิงชิง โอเคเรามาอีกแล้วครับตู้ใหม่ไม่มีในไทยอีกเหมือนเดิม
ไม่มีใช่ไหม
อันนี้เขาเรียกว่าตู้กดเอียงข้างมันได้ได้รางวัลมันจะเราได้มีมาม่ากินคืนนี้หมดเลย
อ๋อ เออ
อ่าง่ายๆครับวิธีการเล่น
ไหนไหนดูซิเล่นยังไงเล่นยังไง
อ่าอย่างนี้ก็หยอดหนึ่งร้อยเยนไป
หยอดปุ๊บแล้วก็
หยอดปุ๊บแล้วก็กดครับ ให้มันลงสีเหลืองๆ
อ๋อถ้ามันแทงลงเหลืองจะโอกาสหล่นได้ชัวร์
นี่ไงก็ตามภาพเห็นป่ะภาพก็จะเห็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองอ่าจะยังไง
อ๋อ
อ่าแล้วก็ลองกดดู เอส เอส เอ้า อ่ะไปลองกัดอ่ะเดี๋ยวผมอ่ะเดี๋ยวผมกดให้
ไหนลองกดบ้างสิเอายัง
อ่ะหยอด อีกนิดเดียว
กะยากเหมือนกันนะ
มันต้องกะเราจะได้ ซื้อซุปเปอร์ง่ายกว่าไหม
นั่นสิ
แต่ไม่เป็นไรได้มันได้เยอะไง
จริงๆกระป๋องหนึ่งอ่ะมาสองร้อยสี่สิบห้าเยนนะบอก
<laughs> เท่าไหร่นะ
สองร้อยสี่สิบห้ากระป๋องไซส์เนี่ย
สองร้อยสี่สิบห้าเยน
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อ่ะ อ่ะลองไปบ้างไปบ้าง เฮ้ย
โอ้โหหล่นกระป๋องเดียวเองวะ
เลยกระป๋องเดียวเอาไปหยิบหน่อย
เดี๋ยว เมื่อกี้ลงเต็มๆนะเน้นๆเลยเนี่ย
เฮ้ยทำไมไม่เข้าไม่เชื่อลองอีกที อ่ะ
อะไรของนาย
ไปไปไปนายลองเลยดิ
อ๋อยากเหมือนกันนะ
มันเหนื่อยนะชีวิต
แต่เมื่อกี้ที่ฟุกได้วะเนี่ย
อะไรอ่ะ มันมันกะยากนะ เอ้า มันเหมือนจะเร็วก็ไม่ได้จะช้าก็ไม่ดีอ่ะไปลองอีกที
เออไม่ได้
เอ้าเอาหยิบมาหน่อยเอ้ยได้เว้ย
อ้าว อ้าว มันสั่นไว้มันสั่นขนมมันหล่นออกมาเลย
นี่เราเดินไปซื้อซุปเปอร์ง่ายกว่าไหม
นั่นสิ
เอามาลองกันต่อไปอีกนิดนึง แต่อยากได้เทๆอ่ะ เอา เฮ้ยเอ้ยโอ้ย พอเข้าใจแล้วไปเมื่อกี้ไปกดเทรอบหนึ่งมันต้องกดแล้วมันถึงใจเนี่ยเทอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
อ่ามันต้องไปเทซ้ำไง เดี๋ยวเราดูใช่ไหมอันนี้มาปุ๊บ อ่ะแล้วเราก็กดเลยอ่าเอ๊ะเห็นป่ะเห็นป่ะใช้วิธีนี้
เฮ้ยเอ้ย ได้เว้ยได้เว้ยเฮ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 ้ย
อ่าเขาเข้าใจว่าใช้วิธีแบบเอาอู
อ่านแล้วนะ ให้มันเทฝั่งนี้มา
อ่ามาเทฝั่งนี้เราก็ดูของเนี่ยอ่ะ
อ๋อเพราะเมื่อกี้มันกองมาทางนี้มาแล้วรอบหนึ่ง
อ่ากองมาแล้วเราก็เอาเทฝั่งเนี้ยง่าย
เออ
ๆชีวิตไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
เฮ้ย
เอ้ย
โอ้
โอ้โหเต็ม เฮ้ยมันเต็มเต็มนะ
เออ อ้าว
อ้าว
หล่นไปทางนู้น
เดี๋ยวเราลองกดดูฝั่งนี้ใกล้ๆนะ
เออ เฮ้ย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 
ไอ้ ทำไมตู้มันเอียงกดแล้วมันเป็นของไม่หล่นนะ
โอ้โห
เฮ้ย หลายๆครั้งแล้วนะ
เออ เออ
ถ้าอีกครั้งหนึ่งไม่ได้เราเปลี่ยนอีกฝั่งหนึ่ง
เออ
ลองเล่นดูวันนี้หมดไปขนาดนี้แล้วจะได้ขนาดไหน
โอ
โอ้โหอ่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนข้างมา
้
อ่ะย้ายฝั่งดู เพราะเมื่อกี้มันเอียงไปแล้ว
อ่า
เราลองมาดูอันนี้ว่ากองกองนี้ เล่นเนี่ยง่ายๆ
อะไรอ่ะโอ้
อ่าไหนไปลองดู อ่ะไปกด
พอกันไหมวะ
พอว่ะ เฮ้มันเด็กๆมันดูหน่อย แต่เราจะรอนะให้มันหมุนกลับมา
ไอ้ก้อนใหญ่ๆฮะมันกลับมาหาเรา
อ่าให้มาหาเรา อืออีกนิดเดียวเอ้ยอีกนิดเดียวเอ้ยโอ้ยมาชิงชิงเอาไปหยิบเออคือเล็กน้อยเราก็เอาใช่ไหมแค่เนี้ย
เอ้ยเอ้ยเกี่ยวไว้ไม่เกี่ยวไว้ เออนิดนึงก็เอาอ่ะได้มีสองอัน
อ่ะให้ไปเล่นอ่ะไปวางก่อนวางวางตรงนี้ก่อน อ่ะไปลองกดดู เอาเอาใกล้ๆตรงนั้นก็ได้ ไอไปทีหนึ่งอ่ะให้ไป
เอามาเอามา
โอ้โหโอ้โอ้โห
ก็แอบยากครับเนี่ย
ยากยากยาก
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
ผมไม่หลบไปข้างใน
ผมว่าเรารออีกเหรียญหนึ่ง
เออ
แล้วเราจะสรุปกันดีกว่าเพราะว่าน่าจะหมดไปหลายเยนแล้ว
นั่นสิ
อ่ะ อ่ะผมว่าเราควรต้องพอกันละ อ่ะสรุปกันเลยอ่าตอนนี้เราสรุปกันได้ประมาณกี่อันนะ
ห้าอัน
ห้าอันไปซื้อเซเว่นดีกว่าไหม อ่ะก็ประมาณนี้เนาะก็ใครมาญี่ปุ่นก็มาลองเล่นแล้วกันแต่แอบยากอยู่
อือฮึ
นะก็ลองลองมาดูแล้วกันเนาะที่พวกร้านตู้คีบตู้เกมตอนนี้เริ่มมีมาแล้วถ้าใครมาญี่ปุ่นมาลองเล่นกันแล้วก็
อืม
เอาก็ได้ว่าเล่นเล่นสนุกแล้วกันอย่าหวังอย่าคาดหวังโอเคไปเทปหน้าเจอกันบ๊ายบาย